ก็หลุดแค่ครั้งเดียว
ครับ
มีเลขดับ
ตัดออก
ดับไม่มา
ไม่มาด้วยกัน
ดับตัวไหนพ่อ
นั่นแหละที่เขียนไว้แหละจับคู่ให้
อันนี้ดับเบิดเลยบ่
ครับผม
นี่เลขผู้ขาบ่เนาะในนี่สำรวจ บาดนี้
ที่ว่าถูกมา8 งวดใช่ไหมพ่อนี่
ครับผม
ค่ะอันนี้สวัสดี้คุณพ่อสะอาดเป็น
โอ ครับสวัสดีครับ
ถูกมา8 งวด
ทางการ
ครับสวัสดี
พ่อครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวลอกเลขดับกันเลขว่าดับกัน
เดี๋ยวให้เบิกให้
ทุกรายละเอียด
โอปอคุยกับพ่อท่านไป
ครับ ก็คือตำนานนี่สมัยก่อนนี่ถูกตัวละ200,000 300,000เลยใช่ไหมพ่อ
ครับผม
โอ้ถูกแบบไหนแบบเราคำนวณแบบนี้เหรอครับพ่อ
ครับผมคำนวณเอา
คำนวณเอาไม่ได้ฝันไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่ครับ
จะเป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอด
ครับ
งวดที่แล้วก็เข้านะครับผมงวดที่แล้วเข้าอยู่นะครับ
เข้า
โอ้งวด
ครับ
มันจะอยู่ในเลขวิ่งจับคู่นะพ่อเนาะ
ผ่านมาก็เข้า
ครับผมที่จับให้นะ
อืม
งวดนี้มันวิ่งตัวไหนบ้างพ่อ
2แล้วมาแรง
สองมาแรงเออ
ครับ เน้น20นะกับ30
ใจขึ้นเลย
อื ม
ศูนย์อื่นไม่เป็นหรอก
อ่ะขอเลขวิ่งอีกรอบนะคะ วิ่งหนีมีตัวใดแน่ค่ะ เพื่อ FC อยากไปจับเองก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ที่เขียนให้เนี่ย
วิ่งสองเนาะ
ผม2แล้วก็8
สองแล้วก็แปด
ครับผม
แล้วก็หก
ไม่มี6
มีบ่
ของผมไม่มี6
บ่
ครับ
อ่ะเมื่อนั้นคือได้หกหางหาหก
โมเมนต์นะ
วิ่งสองวิ่งแปด
ครับจับคู่ให้เด้ข้างบนนี่เลย
มีเจ็ดไหมคะ
7กับ8 7เลย
อ๋อนี่ วิ่งสองเด่นสองตัวเนี่ย
ครับผม
งวดนี้ ศูนย์นี่เด่นไหมคะ
จับคู่ เด่นอยู่ครับ
จับคู่
9 9เนี่ยไม่มีเลย9ของผมได้อันนี้สูตรของผม
อันนี้เลขดับก็มี
ครับผมเลขดับที่จับคู่ให้นี่เด้
เลข ดับอยู่บ่ค่ะ
ดับอยู่ได้ล่ะ
บ่เคยผ่านบ่ค่ะคันเลขดับนี่ห้ามซื้อ
ซื้อได้ครับแต่แล้วแต่เพื่อน
โอ
แต่ที่จับคู่นะมันไม่มาด้วยกัน
้
ที่เขียนไว้นะที่จับคู่ให้นะ
เนี่ยคืออะไรเป็นวงไว้เนี่ย
ตัวนี้ผมจับคู่ให้เนี่ยจับคู่ให้นี่มี8338เนี่ย
เฮาเบิ่งจังใด อันนี้ดับบ่
มัน ครับผมมันไม่เป็น
38นี่ไม่มาเลขดับ
8 ไม่มา80 08 97ไม่มา23 43 49 94ไม่มา
เลขดับ
ครับ
ดังเลยเลขดับก็ได้เนาะ
ถ้า8เนี่ยถ้า8เนี่ยมันจะมาเป็น28กับ87ถ้า7เนี่ยมันจะเป็น37
โอ้ที่จับคู่มันเป็นคู่ดับใช่ไหมครับ
นี่ข้างล่างเป็น
ข้างล่างไหม
โอ้ข้างล่างโอ้คู่ดับ
คู่ดับ มีเลขดับให้ดูแล้วก็
ตัวนี้ตัวซื้อไหมตัวเด่นไหม
ตัวใดสีซื่อ้
โอ ตัวซื้อมีหกหาง
ตัวนี้แล้ว 20 นี่แล้ว
ตัวซื้อมีหกหาง
เอาพ่อไล่ให้ลูกแน่อัน20
20 30
20
ครับแล้วก็
ครับ
87
87
28
28
แล้วก็37
37
ตัวกันนี่ก็40
ตัวกัน
ตัวกัน
40
ครับผมมีแค่นี้แหละครับ
แค่นี้
ตัวซื้อ
บนล่างนะ
หกหางบนล่าง
ครับผมให้ซื้อบนล่าง
โอ้ บาทนี้เลขดับคือหลายเถอะเนาะบาทนี้91ดับ 83กระดับ
ครับผม
94กระดับ
ครับ
50 80 97 19 38 49คือตัวกลับนี่กระดับ 05 08 79 34 43 32 23เลขดับกันหลายอยู่ในนอจดไว้
ครับผม
FC เบิ่งว่าเลขดับเนาะ
จดไว้ก่อนจดไว้ก่อน
เนาะถ้าเกิดตรงเลขดับนี่คือไม่ต้องซื้อเยอะ
ครับผม
เนาะ
ผมไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อเลย
ดับเอาอยู่ไหมครับเนี่ย
เอาอยู่ได้เหรอ
เอาอยู่นะครับเนาะ
เอา อยู่เป็นปี 2 ปีพุ่นแล้ว
ปกติเอาอยู่
ปาดซื้ออยู่ได้อ
บ่แม่นอยู่แค่งวด2 งวดเด้
FC สิได้คัดออก
ใช้ได้ เป็นปีเหรอคะไม่งวดต่องวด
ไม่พูดถึงที่ทำมาในถ้าว่าดับก็ดับ
งวดต่องวด
อันนี้
ไปเลย
ดับยาว
สำหรับงวดนี้
ครับผม
งวดต้องงวด
ถ้าดับก็ดับไปเลยมันไม่มาด้วยกันเลย
พ่อสะอาด
มันก็นานอยู่ปี2 ปีพุ่นแล้ว
โอ
แต่ว่า
ไม่มา
้
คุณพ่อนี่แม่นครับนี่ครับ
ด้วยกันสักทีเลยล่ะ
แล้วคุณพ่อนี่แม่น
โอ้แม่นเด้ออันเด็กเรา
สูตรของผมเนาะ
8 งวดซ้อนนะครับผม
ครับผม
แม่นจนได้ย่านเจ้ามือได้รอบนี้บ่กล้าให้สัมภาษณ์เลยล่ะ
อืม เจ้ามือนี่จ้างหยุดเลยนะพ่อเนาะ
91อันนี้ดับเด้อพี่น้อง83กระดับ
ดับอยู่นี่เป็นกี่ปีแล้วพ่อที่ดับอยู่แบบ
เป็นปีแล้วครับ
เป็นปีแล้วใช่ไหมครับ
94ก็
ครับผม
ก็คือไม่เคยพลาดเลยใช่ไหมครับผม
ดับ
ไม่พลาดหรอกครับ12 งวดปีหนึ่งไม่พลาดเลยถ้าว่าดับก็ดับไปเลย
50 ก็ดับ
โอ้
0
ไม่ใช่ดับตัวเดียวนะไม่ใช่ว่าดับ 1ดับ9ไม่ใช่อย่างนั้นนะดับที่จับคู่ให้
ดับ
จับ
นั่น
โอ้
คู่ดับให้เลย โอ้ประหยัดงบเลยนะพ่อเนาะ
กลับความ ซุ่มกลับนี่ก็ดับตัวกลับตัวตรงนี่รับ
แมน
ตัวครับกระดับเพื่อน
สอง
ครับผม
มันนอนบ่ตื่นได้ดับ
ที่ให้ซื้อก็มี 20 30 87
ครับ
37 28 40มี
ครับผม
ไป
ตัวเน้นไหมครับ
เน้น87กับ20กับ30
เน้น87 20 30
ครับผม
ครับ
เลขดับคุณพ่อ ดับอยู่เนาะค่ะ
ดับอยู่ครับ
คือ ก็สิให้เบิ่งเรื่องเลขดับแล้วก็ คู่เด็ดที่ซื้อได้ก็มีแค่หกหาง
ที่เขียนไว้นี่มัน32
บนล่าง
23 34 43 24 42เนี่ยไม่มาด้วยกันนี่เนี่ย
อืม
อันนี้ตัวเด่นก็มี ตัวเด่นให้เฉยๆด้วยเนี่ย จับคู่ให้นี่เด้ ตัวนี้ก็กันไว้เฉยๆนี่40
เพิ่นเตรียมเกี่ยวคือคำนวณ
ครับ
บ่พลาดงวดที่แล้วเพิ่นก็เอามาให้เบิ่งอยู่เขาอีดีเลข
เน้น20 30นี่แหละกับ87นี่28นี่มี4คู่นี่เน้นเลย
งวดที่แล้ว หลักสองมาแรง
ครับ
เบิกทราบก็มากหลักสอง <laughs> ให้มันมานะแม่เนาะ
บนล่างไหม ผมเน้นให้เลยนี่20 28นี่กับ 30นี่
ค่ะ ค่ะ
มาแทน
มันสิมีเลขดับ
มาแท้วะ
กับเลขบ่ดับ อันนี้ดับ
20 28แล้วก็30เนาะ
ครับ
อันนี้เลขดับใช่ไหม
ตัวที่ผมบอกนี่อย่าทิ้งเลยเนี่ยได้เงินเลย
20 30เนี่ยแหละครับ
ครับผม
87 28 37 40เนี่ยนะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้กันไว้เฉยๆก็ได้เนี่ย
40นี่กันไว้
ครับผมมันก็มีอยู่ แค่5คู่เนี่ย
40เอาไว้เป็นตัวกันก็ได้เนาะ
ครับผม
เลขสวย
เด่นมากวิ่ง2กับ8เด่นสุด2กับ8
สวยนะครับ
ครับผม
มี20 30 87 28 37 40นี่ซื้อได้เห็นบ่จ้าพ่อ
ครับผมซื้อได้
พ่อซื้อตัวใดหลายกูโม
ผมเน้น3คู่ดิเด้
20 30 87เนี่ยพ่อ
20 30 87เพิ่น
ครับผม
บนล่างเหรอครับ
เน้นไว้
ครับบนล่าง
เยี่ยมวงกลมนะคะบัดนี้
กลับด้วยไหมครับพ่อ
ครับ
กลับด้วยนะครับ
เน้นไว้ 3หางกลับด้วย
เดี๋ยววงกลมแล้วให้พ่อท่านถือให้ก็ได้เราจะได้ใช้เอ็นเดียวกัน
นี่ 20 30 87
ครับผม
พ่อจ้าไปยังเตะก็ได้
กลับไปไหนแล้วทีนี้ไม่ให้เห็นหน้า
เห็นบ่ เห็นซะเป็นหยังดอกพ่อเอาลงตั้งเอาลง
เอาลงต่ำๆก็ได้
เอาต่ำๆหน่อยพ่อครับ
อีก เอาลงวางขา
เอาให้มัน ไปอย่างนี้ครับ
สูงเกินเอา
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของคุณพ่อนะครับผม เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมอันนี้คือชุดที่ซื้อได้นะครับ
ไม่มาด้วยกัน
ชุดที่ซื้อได้ของคุณพ่อเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับผม นี่นะครับมี20 30 87 นะครับตัวที่น่าลงทุนเนาะ
3คู่นะ ซื้อเยอะๆเลย
โอ้พอบอกซื้อเยอะๆเลยได้เงินแสน <laughs> ครับเอาเดี๋ยวมาดูชุดดับกันนะฮะ ครับมาดู นี่มาดูชุดดับนะครับผมชุดดับ1ปีเอาอยู่นะครับคุณพ่อว่าอย่างนี้เนาะ นี่นะครับผม1ปีเอาอยู่นะครับนี่คือชุดดับนะครับ เอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ครับแนวทางของคุณพ่อสะอาดนะครับ นี่นะครับ ครับ
คนเชียงใหม่เนาะ
เลขดับนะครับผมอันนี้เลขดับนะขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับผม